ข่าวด่วนครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับ อุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยขออนุญาตพูดถึงพี่อ๊อดดีเลิศประเสริฐศรีหน่อยนะครับต้องบอกว่าตอนนี้นะครับเราเห็นพี่อ๊อดเนี่ยทำคลิปวิดีโอสร้างสรรค์ผลงานให้กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็ดูแลเพจของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยใช่ไหมครับต้องบอกเลยว่าอุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยเพิ่งมีโอกาสได้คุยกับพี่อ๊อดดีเลิศประเสริฐศรีวันที่ไปเคาน์ดาวน์นะครับในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมาครับทุกคนต้องบอกว่าพี่อ๊อดน่ารักมากนะครับพี่อ๊อดน่ารักมากต้องบอกว่าตอนนี้เริ่มผอมลงแล้วนะครับนะตัวจริง <laughs> พี่อ๊อดเริ่มผอมลงแล้วแล้วก็ต้องบอกว่าคืออุ้มอิ้มอยากให้กำลังใจพี่อ๊อดครับซึ่งเป็นคนที่ทำงานจริงๆแล้วก็เป็นคนที่ทำงานโดยไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรเลยอ่ะคือหนึ่งเลยที่เราสัมผัสได้คือพี่อ๊อดเป็นคนที่รักองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงมากๆแล้วก็เป็นคนที่เก่งในเรื่องของการทำกราฟิกการทำตัดต่อการทำอะไรต่างๆถ่ายรูปสวยพี่อ๊อดถ่ายรูปสวยมากนะครับและวันนั้นที่อุ้มอิ้มประทับใจก็คืออุ้มอิ้มมีโอกาสไปเขาดาวใช่ไหมครับแล้วก็เหมือนกับหลงทางแล้วพี่อ๊อดเนี่ยขับรถออกมาพอดีเลยนะครับแล้วก็พี่อ๊อดก็ได้หาทางเนี่ยออกมาส่งอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับแล้วพี่อ๊อดก็แบบเปิดกระจกมากลับแล้วเหรอบ๊ายบายนะครับปรากฏว่าอุ้มอิ้มหลงทางนะครับขอติดรถพี่อ๊อดเนี่ยออกไปหารถของตัวเองซึ่งวันนั้นคนเยอะมากๆนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณพี่อ๊อดดีเลิศประเสริฐศรีอีกหนึ่งครั้งด้วยก็แล้วกันนะครับทุกคนซึ่งคืออย่างที่ทุกคนทราบนะว่าพี่อ๊อดก็เคยมีดราม่าแหละนะครับเคยมีดราม่ามาบ้างแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพอเรารู้แล้วก็ได้สัมผัสพี่อ๊อดดีเลิศประเสริฐศรีจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่มีอะไรเลยนะครับเป็นคนที่ไม่มีอะไรเลยแล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนเก่งด้วยซ้ำในเรื่องของการทำคลิปในเรื่องของการถ่ายคอนเทนต์ในเรื่องของการเหมือนกับทำสตอรี่ให้กับศิลปินนะพี่อ๊อดถือว่าเก่งมากๆนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่อ๊อดนะครับอยากให้พี่อ๊อดสร้างสรรค์ผลงานต่อไปอย่าง ad หรือว่ารูปถ่ายต่างๆครับทุกคนที่เราได้เห็นรูปน้องอุ๋งอิงรูปศิลปินหลายๆท่านนะครับที่พี่อ๊อดได้ถ่ายทำออกมาอย่างเช่นศรีสะเกษเพชรบ้านแพงเป็นทีมของพี่อ๊อดเลยเป็นทีมของแอดมินเลยที่ตัดต่อภาพถ่ายภาพทำ MV ต่างๆครับทุกคนคือเขาเป็นคนที่มีความสามารถคนหนึ่งเลยนะครับสำหรับพี่อ๊อดเนาะแล้วก็เป็นคนที่รักองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงมากๆวันนั้นได้มีโอกาสนั่งคุยกันมาบนรถนะครับเราสัมผัสได้เลยว่าพี่อ๊อดดีเลิศประเสริฐศรีเนี่ยเป็นคนรักองค์กรสาวน้อยมากๆแล้วก็นะเรารู้สึกว่าเขาแบบอุทิศตัวมากๆอ่ะให้กับองค์กรนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ไปให้กำลังใจพี่อ๊อดดีเลิศประเสริฐศรีกันเยอะๆต้องบอกว่าอุ้มอิ้มติดตามผลงานพี่อ๊อดดีเลิศมาตั้งแต่คลิปแรกๆเลยนะครับที่ทำคลิปของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ตัดต่อเก่งมากแล้วก็เหมือนกับดึงอารมณ์คนน่ะให้ไปดูคลิปวิดีโอได้ นะครับดึงอารมณ์ของเราเนี่ยให้เข้าไปอยู่ในคลิปได้ในสิ่งที่พี่อ๊อดจะสื่อสารออกมาอย่างทำคลิปน้อง ตอนที่น้องเนี่ยเข้าวงการมาตอนประกวดร้องเพลงตอนเล็กๆใช่ไหมครับพี่อ๊อดก็มีการบรรยายให้เราได้รับฟังเรารู้สึกว่าพี่อ๊อดบรรยายแล้วรู้สึกว่า ทำให้เราเข้าไปอยู่ในเรื่องราวนั้นน่ะแล้วก็รู้สึกว่าอบอุ่นหัวใจเสียงพี่อ๊อดอะเวลาพากย์เสียง เวลาทำคลิปวิดีโออะไรต่างๆเนี่ยครับทุกคนเรามองว่า เป็นคนที่มีพรสวรรค์ นะครับในเรื่องของการทำคลิปตัดต่ออะไรต่างๆนั่นเองครับทุกคนวันนี้ก็นะขอมาพูดถึงหน่อยแล้วก็สำหรับคนที่ยังดราม่าพี่อ๊อดอยู่ก็ขอให้หยุดเถอะนะครับเพราะว่าให้โอกาสกันครับเพราะว่าพี่อ๊อดเป็นคนที่รักองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงมากๆนะครับเป็นคนที่รักองค์กรแล้วก็เป็นคนที่เก่งมีความสามารถเราอยากให้มีคนแบบนี้แหละครับทุกคนอยู่คู่กับ องค์กรสาวน้อย ทุกคนจะเห็นว่าบางทีแบบ ภาพ แอดโฆษณาต่างๆนะครับที่ออกมาจากที่เป็นฝีมือของพี่อ๊อดเนาะก็คือเป็นความคิดสร้างสรรค์แอดสวยดูแพงดูแบบดูน่าติดตามนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว คนนี้แหละก็คือคนที่แบบ นะน่าจะมาคือเขาเรียกว่าอะไรอยากให้แบบ ตามติดสาวน้อยไปตลอดนะครับสำหรับพี่อ๊อดเนาะ น่ารักมากนะครับตัวจริงน่ารักมากแล้วก็ อุ้มอิ่มนะครับก็มีโอกาสได้ไปเจอพี่อ๊อดวันนั้นแหละครับผอมลงเยอะเลยอ่ะพี่อ๊อดอ่ะเนื่องจากว่าเดินทางตลอดเนาะ เดินทางตลอดเลยแล้วก็การกินการนอนไม่เหมือนกับที่พี่อ๊อดทำ YouTube อยู่ที่บ้านอันนี้คือต้องเดินทางตลอดกินไม่ตรงเวลานอนไม่ตรงเวลานะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วย แล้วก็อยากให้ทุกคนนะครับกลับไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ดูคลิปพี่อ๊อดกันเยอะๆซึ่งวันนี้อุ้มอิ้มก็ได้มีโอกาสดูคลิปล่าสุดที่พี่อ๊อดตัดต่อลงนะครับกับคลิปที่ไปสัมภาษณ์แม่หน่อย ที่บอกว่าอุ๋งอิ๋งน่ะ เป็นเหมือนที่เหมือนมีหมอดูทำนายไว้เหมือนที่มีคนทำนายน้องไว้อะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ส่งกำลังใจครับไปให้พี่อ๊อดดีเลิศประเสริฐศรี คือวันนี้ต้องบอกว่าไม่รู้จะพูดอะไรแต่ว่าคือแค่อยากบอกว่าพี่อ๊อดเป็นคนดีอ่ะคือเราเคยไปสัมผัส เพิ่งไปสัมผัสตัวจริงๆเพิ่งได้คุยกันต้องบอกว่าเพิ่งได้คุยกันจริงๆวันนั้นแหละในรถนั่นแหละพี่อ๊อดน่ารักมากนะครับ ส่งอุ้มอิ่มจนถึง จุดที่เราหลงนะครับแล้วก็เป็นคนที่ น่ารักเก่งด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้พี่อ๊อดเนาะก็ขอให้สร้างผลงานนะครับ ให้กับแฟนๆได้ดูกันต่อไปนะครับ ทุกคนวันตอนนี้เราเห็นคลิปวิดีโอของพี่อ๊อดอะถ่ายเกี่ยวกับแม่หน่อย นะครับ ที่แบบเล่าถึงอุ๋งอิ๋งอะเราแบบว่าเฮ้ยพี่อ๊อดกลับมาแล้วพี่อ๊อดกลับมาแล้วอะแต่ว่ายังไม่ได้เห็นพี่อ๊อดพากย์เสียง เราชอบพี่อ๊อดพากย์เสียงเรารู้สึกว่าเสียงผู้ชายคนนี้เป็นเสียงที่แบบอบอุ่นนะครับ ฟังแล้วอบอุ่นใจรู้สึกปลอดภัยนะครับ สิ่งต่างๆเนาะที่มันเกิดขึ้นที่ผ่านมาเนี่ยอุ้มอิ้มไม่รู้หรอกว่าอะไรมันคือยังไงแต่รู้แค่ว่าพี่อ๊อดปรารถนาดีกับองค์กรสาวน้อย รักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง พี่อ๊อดเคยพูดนะว่าตั้งแต่เข้ามาอยู่กับ องค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ มาเพราะอุ๋งอิ๋งจริงๆ เพราะว่าพี่อ๊อดเนี่ยติดตามน้องนะครับ มาตั้งแต่ น้องเข้าวงการแรกๆ แล้วก็ทำคลิปน้องคือมาด้วยใจอ่ะทุกคนนี่แหละคือคนที่มาด้วยใจและ นะครับ ตั้งแต่พี่อ๊อดเนี่ย เข้ามาอยู่กับสาวน้อย เรายังไม่เห็นพี่อ๊อดไปไหนเลย แม้จะเจอดราม่าอะไรบ้างเจอคอมเมนต์ลบๆบ้าง แต่พี่อ๊อดดีเลิศเขาก็ยังอยู่นะครับ สร้างสรรค์ผลงานแล้วก็พิสูจน์ความสามารถตัวเองให้กับแฟนคลับ FC ได้ดูกัน แล้วเราก็ได้เห็นผลงานที่แบบมีความสุขกันครับทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วคนที่เขาทำคลิปคนที่เป็นยูทูบเบอร์ต่างๆ ส่วนมากเลยก็คือจะเป็นคนที่ สร้างความสุขเนาะสร้างคอนเทนต์ให้กับแฟนๆที่แบบดูพวกเราอะไรแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอุ้มอิมก็ส่งกำลังใจครับ ไปให้พี่อ๊อดดีเลิศประเสริฐศรีด้วยกันแล้วกันนะครับ ขอให้ทำคลิปดีๆออกมานะครับ ให้กับ แฟนๆสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับทำมาให้อุ้มอิมดูด้วยเพราะอุ้มอิมก็เป็นแฟนคลับพี่เขาอยู่ วันนั้นก็ได้บอกพี่อ๊อดอยู่ว่าเป็นแฟนคลับพี่อ๊อดมา นานแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้คุยกันก็คือเคยเจอช่วงเปิดวงแค่ได้สวัสดีเท่านั้นเองนะครับ ตอนนี้พี่อ๊อดผอมลงมาก หุ่นดีมากนะครับเนาะสงสัยจะมาเป็นนายแบบแล้วนะพี่อ๊อดนะ <laughs> แล้วตอนนี้ก็จะเห็นแบบว่าทางพี่อ๊อดเนี่ยกำลังแบบว่าปั้นนะนักเขาเรียกว่าอะไรมือกลองนะ นะครับ น้องก็น่ารักมากวันนั้นนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ก่อนจากไปคลิปนี้ครับ ใครมีความคิดเห็นยังไง ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้อิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับ ไปแล้วครับ